สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายน 2568 กันครับ เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยมีรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 111 มิลลิเมตร ที่อบต.ห้วยยาบ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันครับ
สำหรับสภาพอากาศในวันนี้ครับเป็นอิทธิพลของร่องความกดอากาศต่ำครับที่พาดผ่านตอนบนของภาคเหนือครับตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางเนี่ยยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยอยู่นะครับผมทำให้ภาคเหนือของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้เป็นบางแห่งครับ ในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่า ทางภาคเหนือของเรานี้เมฆก็ยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็มีกลุ่มเมฆฝนเนี่ยอยู่บริเวณแถวจังหวัด พิษณุโลกแล้วก็อุตรดิตถ์นะครับฝนที่ตกอยู่ตอนนี้ก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผม สำหรับการคาดหมายปริมาณฝนในวันนี้ครับเกณฑ์การกระจายของฝนบริเวณภาคเหนือยังดีอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้เป็นบางแห่งครับในวันพรุ่งนี้ครับปริมาณฝนก็จะลดลงไปครับผมก็เกณฑ์การกระจายก็ยังดีอยู่ทั้งภาคเหนือเลยครับผม สำหรับการคาดหมายอุณหภูมิครับบริเวณภาคเหนือตอนบนช่วงบ่ายวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 24-25 องศา สำหรับบริเวณภาคเหนือตอนล่างอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้อยู่ที่ 32-34 องศาต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 24-25 องศา
สุดท้ายนี้ ภาคเหนือยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 053-277-919 หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน